เศรษฐสาร on Podcast.
พวกเราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สิ่งที่เขาเรียกว่าสังคมสูงอายุนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแบบสังคมสูงอายุเนี่ยนะครับ สภาพครัวเรือนของผู้สูงอายุ ในประเทศไทยเนี่ยที่เขาว่ากันว่าจะมีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สภาพครัวเรือนของเขาเนี่ยสภาพการเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างในภาพรวมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยอยู่ตรงนี้กับอาจารย์อลงกรณ์ ธนศรีธัญกุลนะครับอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์อลงกรณ์จะมาเล่าให้พวกเราฟังถึงเรื่องสภาพ การเป็นอยู่โครงสร้างและภาพรวมของครัวเรือนสูงอายุนะครับผมอาจารย์อลงกรณ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ณพลครับ
ครับโอเคผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะอาจารย์อลงกรณ์ครับอาจารย์อลงกรณ์พอจะเล่าให้พวกเราเห็นภาพกว้างๆของแบบครัวเรือนผู้สูงอายุในประเทศไทยได้ไหมครับผม
ได้ครับก่อนอื่นนะครับก็ในส่วนนี้มันเป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่ทางสกสวนะครับได้มอบหมายมาแล้วเราได้ใช้ข้อมูลของ การสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะครับในการดูว่า ครัวเรือนสูงวัยเนี่ยมีลักษณะ หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไงบ้างหรือเปล่านะครับถ้าเป็นในส่วนแรกเนี่ยเราก็ลองดูกันว่าในส่วนที่เป็นรายได้เนี่ยตรงนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเขาเนี่ยมีโอกาสหารายได้ได้ลดลงครัวเรือนสูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยจะกลายตกอยู่ในกลุ่มของครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำสุดเนี่ย ค่อนข้างสูงขึ้นในสัดส่วนที่สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใจมากนักนะครับ
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ย ครัวเรือนสูงวัยเนี่ยเขาก็มีความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาเงินโอนเนี่ยจากลูกหลานนะครับซึ่งในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไป โดยส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราอาจจะไม่น่าจะแปลกใจก็คือทางต่างจังหวัดเนี่ยหรือภูมิภาคของตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยกับภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างคนเรือนสูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะพึ่งพาเงินโอนเนี่ยในสัดส่วนที่สูงกว่า ภูมิภาคอื่นๆนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ ข้อสังเกตหนึ่งที่มันน่าตกใจจริงๆก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยคนเรือนสูงวัยนะครับเกือบ 50% เนี่ย
ครับ
ไม่ได้รับเงินโอนแล้ว คำถามและอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือว่า
อ๋อ
เงินโอนเนี่ยที่คนเรือนสูงวัยได้รับเนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงด้วย
ครับ
เรื่องนี้มันก็ยิ่งสะท้อนว่าอ๋อคนเรือนสูงวัยเนี่ยเขาเริ่มประสบปัญหาเรื่อง การหารายได้ในการดำรงชีพมากขึ้นนั่นเองนะครับ
แบบนี้หมายถึงว่าแบบลูกหลานเงินที่ลูกหลานโอนให้เนี่ยมัน มันน้อยลงอย่างนี้นะครับผม
ใช่ครับมีแนวโน้มที่น้อยลง
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าลูกหลานที่ออกไปทำงานในต่างพื้นที่เช่นในเขตเศรษฐกิจหัวเมืองต่างๆเนี่ย เขาอาจจะเผชิญกับปัญหาที่ค่าใช้จ่ายครองชีพในแหล่งที่ทำงานเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็มีเงินออมที่สามารถส่งให้กับ พ่อแม่ในต่างจังหวัดได้ลดลงนั่นเอง
อืม
นะครับ
แบบนี้มันจะกระทบกับหนี้สินของครัวเรือนสูงวัยด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์อลงกรณ์
ตรงนี้มันค่อนข้างมีผลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในข้อมูลชุดนี้ มันก็จะถ้าเราย้อนไปดู2549นะครับ ครัวเรือนสูงวัยที่มีหนี้สินเนี่ยจะมีประมาณ 55% นะครับ
ครับ
แต่ แล้วก็เราก็เห็นมุมมันก็เห็นสัดส่วนที่มันดีขึ้นนะที่ว่าครัวเรือนสูงวัย ที่มีหนี้สินเนี่ยมันมีสัดส่วนลดลงเหลือประมาณ 40% ในปี 62 ซึ่งถ้าเราดูงี้มันน่าจะดีใช่ไหมแต่ความจริงเนี่ยถ้ามาดูลักษณะของ
ครับ อืม
ว่าครัวเรือนสูงวัยที่เขา มีหนี้สินเนี่ยส่วนใหญ่เขาตกอยู่ช่วงไหนกันแน่และสิ่งที่มันน่าตกใจอันนี้ก็คือครัวเรือนส่วนใหญ่เนี่ยที่ มีหนี้สินนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหนี้สินเนี่ยเกิน 800,000 บาทต่อครัวเรือน
โอ
และตรงนี้
้
มันมีสัดส่วนที่ เกือบ 60% เลย นะครับ
อืม
ในปี 2562 คำถามหนึ่งที่อาจารย์ณพลน่าจะ
อืม
question มาก็คือว่า ครัวเรือนสูงวัยหารายได้ได้น้อยแต่กลับมีหนี้สินถึง
ครับ หนี้เยอะ
800,000 บาท
อืม
แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหน
ไปจ่าย
ไปใช้จ่ายปีนี้
อืม
ได้กันแน่นะครับ
ครับ
และอันหนึ่งมันก็ซ้อนอีกเรื่องหนึ่งว่าครัวเรือนสูงวัยเนี่ยมีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย ในสัดส่วนที่สูงขึ้นด้วย
เออ
แล้วความจริงตัวเลขพวกนี้มันสูงมากในปี 2543เนี่ยก็มีครัวเรือนสูงวัยที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายเนี่ยเกือบ
อืม
50% ละ แล้วในปี
อืม
2562เนี่ยก็ดันเพิ่มเป็น 65% ตรงนี้
อ๋อครับ
มันก็ยิ่งค่อนข้างน่ากังวลมากแล้วทุกท่านน่าจะเดาได้ว่าครัวเรือนสูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับภาคเหนือนั่นเองนะครับซึ่งเราก็รู้แล้วว่า
อืม
ครัวเรือนที่อยู่ในสองภาคนี้ก็เผชิญกับปัญหาความยากจนด้วย
อืม
นะครับ
เอ๊ะแล้วแบบนี้ในทางครัวเรือน โดยรวมอะครับเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของเขาไหมครับเช่นพวกแบบการขาดแคลนที่อยู่อาศัยหรือว่าการขาดแคลนอื่นๆนะครับแบบนี้มันกระทบเยอะไหมครับ
ตรงนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะ มิติที่มันมีความแตกต่างกันมากเพราะครัวเรือนสูงวัยในเขตหัวเมืองเศรษฐกิจกับในชนบทเนี่ยมันมีความต่างจริงก็คือ
อืม
ถ้าเป็นครัวเรือนสูงวัยที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยหรือในชนบทเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีบ้านที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองอยู่แล้วแต่ในขณะที่ในกรุงเทพนะครับเรากลับพบว่า
อืม
ครัวเรือนสูงวัยเนี่ย เกือบ 18% นะครับในปี 2543 เนี่ยไม่มีบ้านเป็นของตัวเองและยังจำเป็นต้องเช่าอยู่นะครับอาจจะเป็นลักษณะการเช่าหรือเป็นลักษณะของการผ่อนบ้านอยู่
อืม ครับ
นะครับ แล้วไอ้สัดส่วนตรงนี้มันกลับยังเพิ่มขึ้นในปี 2562 ด้วยที่ว่าในครัวเรือนสูงวัยในกทมเนี่ย มีถึง 29% เลยที่ยังไม่มีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของตนเอง นะครับ
ครับ
ฉะนั้นมันก็ ค่อนข้างเป็น โครงสร้างที่มันดูน่ากลัวกันได้ว่าทำงานแทบเป็นแทบตายแต่สุดท้ายสุดเนี่ยก็ยังไม่มีบ้านเป็นที่อยู่อาศัยของตนเอง นะครับ
ครับแล้ว
และเหมือนทุกท่านรู้ว่า เงินเบี้ยสงเคราะห์คนชราเนี่ยยังไงมันไม่เพียงพอแน่นอน
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่อาจจะพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำขึ้นมานิดนึงคือว่า ลักษณะของระบบเงินบำนาญของคนสูงวัยในไทยเนี่ย มันมีความเหลื่อมล้ำมากถ้าเราคิดภาพนะครับว่าครัวเรือนสูงวัยที่มาจาก การทำงานข้าราชการกับไม่ใช่ข้าราชการ
ครับ
ตรงนี้เราเห็นได้ว่าเงินลักษณะของเงินบำนาญหรือเงินช่วยเหลือตรงนี้มันมีความต่างกันมากเลยนะครับ
อืม ครับซึ่งข้าราชการดีกว่า
ดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างมั่นคงด้วย
อืม ครับ
นะครับ
โอเคซึ่งอาจารย์อลงกรณ์ก็ได้ทำดัชนีเพื่อที่จะ ประเมินความเปราะบางของครัวเรือนสูงวัยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับคือในงานนี้เราก็พยายามชี้เห็นว่า ถ้าเราเอาตัวชี้วัดความเป็นดีอยู่ดีของคนเรือนสูงวัย จากมิติต่างๆขึ้นมาเนี่ยทั้งทางรายได้รายจ่ายแล้วก็มิติอื่นๆอย่างเช่นว่าครัวเรือนสูงวัยเนี่ยเขาอยู่ตามลำพังไหมหรือไม่ได้อาศัยตามลำพังนะครับซึ่งเราก็พอเห็นนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ว่าครัวเรือนสูงวัยที่อยู่ตามลำพังเนี่ย ค่อนข้างมีมากขึ้นด้วย
ครับ
นะครับมันก็จะสร้างความเปราะบางขึ้นมาเราก็พยายามอาศัย ตัวชี้วัดต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็มาสร้างเป็นดัชนีคะแนนความเปราะบางของครัวเรือนสูงวัยขึ้นมานะครับ
อืม
ตรงนี้ ถ้าเล่าคร่าวๆนะคือว่า สิ่งที่พบจริงเนี่ยใน ช่วงระหว่างปี 2549 ถึง 2562 นะครับ คะแนนความเปราะบางเนี่ยใน จังหวัด ทั้ง 76 จังหวัดเนี่ย มีความเปราะบางคะแนนเนี่ยลดลงอยู่ประมาณ 64 จังหวัด แล้วอีก 12 จังหวัดเนี่ยที่มีคะแนนความเปราะบางเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับและอีกอันหนึ่งที่เห็นสังเกตชัดเจนคือว่า ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าครัวเรือนที่เปราะบางเนี่ยมันน่าจะกระจุกตัวอยู่ใน พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้น
ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือทุกจังหวัดเนี่ยจะมีครัวเรือนสูงวัยที่เปราะบางน้อยกับเปราะบางมากเนี่ยอยู่ด้วยกันเลย
โอเค
ซึ่งมันก็เป็นลักษณะของการกระจายตัวว่าอ๋อลักษณะของความเหลื่อมล้ำรายได้ของคนที่ก่อนที่จะสูงวัยเนี่ยมันมีความต่างอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอที่แก่ตัวปุ๊บลักษณะของความเปราะบางเนี่ยมันก็เลยสะท้อนอยู่ในทุกจังหวัดนะครับว่าที่มันเกิดขึ้น นะครับและสิ่งหนึ่งที่เจอก็คือว่า
อืม
จังหวัดในภาคอีสานตอนล่างเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างมีคะแนนความเปราะบางเนี่ยสูงกว่า ที่อื่นๆนะครับเช่นนครราชสีมากับศรีสะเกษแล้วก็ในจังหวัดภาคใต้เนี่ยครัวเรือนสูงวัยใน3จังหวัดภาค3จังหวัดภาคใต้เนี่ยคือปัตตานียะลากับนราธิวาสเนี่ยคะแนนความเปราะบางเขาเป็นไงบ้างเราก็ยังพบว่า โดยเฉลี่ยเนี่ย ครัวเรือนเหล่านี้ก็จะมี คะแนนความเปราะบางเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีบางจังหวัดอย่างเช่น
อืม
ปัตตานีนี่แหละที่ค่อนข้างมีคะแนนความเปราะบางเนี่ย สูงอยู่นะครับ
อืม
ครับ นอกจากนั้นเนี่ย ครัวเรือนสูงวัยที่มีความเปราะบางค่อนข้างสูงเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันถูกกำหนดจาก ลักษณะเฉพาะเจาะจงบางอย่างนะครับซึ่งผมอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า ถ้าเราลองดูครัวเรือนที่ อยู่อาศัยตามลำพัง กับครัวเรือนที่ไม่ได้อาศัยตามลำพังเนี่ยเราก็วัดคะแนนความเปราะบางเนี่ยออกมาแยกกันซึ่งภาพเราเห็นชัดเจนคือ ครัวเรือนที่อาศัยตามลำพังเนี่ยจะมีคะแนนความเปราะบางเนี่ยสูงกว่านะครับก็คือมันกระจุกตัวเนี่ยที่คะแนนสูงกว่านั่นเองนะครับและอีกลักษณะหนึ่งก็คือว่า
อืม อืม
ครัวเรือนสูงวัยที่มี ความเปราะบางค่อนข้างสูงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีลักษณะที่ว่าหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยไม่มีการครอบครองพวกรถยนต์หรืออสังหาริมสมบัติบางอย่างเช่นพวกรถยนต์หรือรถกระบะนะครับซึ่งเราเห็นว่าในต่างจังหวัดเนี่ยมันค่อนข้างมีความจำเป็นนะ
อืม ครับ
ที่ใช้ในการเดินทางแล้วก็ในการทำมาหากินใช่ไหมครับ
ครับ
และที่สองเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะครัวเรือนที่ค่อนข้างมี รายได้เนี่ยไม่เพียงพอต่อรายจ่าย
อืม
นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งเลยที่ทำให้มันดูชัดเจนก็คือครัวเรือนส่วนใหญ่ที่เปราะบางสูงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีสมาชิกหรือไม่มีคนเนี่ยที่ทำงานอยู่ใน ข้าราชการนั่นเอง
อ๋อ
นะครับ
ครับผมก็เลยทำให้มีความเปราะบางเพิ่มขึ้นครับ ครัวเรือนเหล่านี้
ใช่ ครับผม
โอเค เรามาพูดถึงนโยบายดีไหมครับอาจารย์อลงกรณ์ในลำดับถัดไป ที่ผ่านมารัฐทำอะไรไปแล้วบ้างดีหรือแย่นะครับแล้วก็ควรทำยังไงบ้างต่อไปครับ
ครับ นโยบายของภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการตีขุมก็คือเป็นนโยบายภาพรวมที่ช่วย ครัวเรือนสูงวัยทุกกลุ่มเนี่ยเหมือนเท่าเทียมกันแต่จริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่
อืม
ทำให้ทุกอย่างเนี่ยไม่เท่าเทียมกันมากกว่า ยกตัวอย่างง่ายว่าเงินสงเคราะห์คนชราเนี่ยเราให้เรทหรืออัตราที่เดียวกันเลยแต่ในความจริงเนี่ยคนสูงวัยแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีความจำเป็นต่อการพึ่งพารายได้ส่วนนี้แตกต่างกัน
อืม ครับ อืม
และอีกอันหนึ่งเนี่ยที่น่าชัดเจนคือเกี่ยวกับมาตรการสร้างที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย ไม่มั่นใจจริงว่ามันเป็นนโยบายที่
ครับ
ตอบโจทย์เนี่ยกลุ่มไหนกันแน่ซึ่งเราเนี่ยผมอาจจะยกอย่างเรื่องนโยบายที่อยู่อาศัยนะครับตามที่เคยพูดมาคือว่า ใน กรุงเทพเนี่ย ครัวเรือนสูงวัยบางกลุ่มเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับแล้วเขาก็
อืม
ไม่สามารถที่จะผ่อนบ้านได้ด้วย ตรงนี้มันควรจะมีนโยบายที่มันชี้เฉพาะเจาะจงในลักษณะของพื้นที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าครัวเรือนสูงวัยในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาประสบปัญหามิติ ความเป็นอยู่เนี่ยที่มันแตกต่างกันนั่นเองนะครับ
อืม
ส่วนในที่2เนี่ย ผมคิดว่า นโยบายแบบหนึ่งที่ภาครัฐเนี่ยควรจะ เริ่มมองประเด็นให้มันแยกจากกันก็คือครัวเรือนสูงวัยปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีครัวเรือนสูงวัยที่อยู่ตามลำพัง
ครับ
กับครัวเรือนสูงวัยที่ไม่ได้อยู่ตามลำพัง
ครับ
ตรงนี้มันเป็นมิติที่นโยบายภาครัฐเนี่ยต้องออกแบบหรือดีไซน์เนี่ยให้เหมาะสมความต้องการนะครับอย่างเช่นว่าถ้าครัวเรือนสูงวัยที่อยู่ตามลำพังเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนเลยว่าเขาเนี่ยมีข้อจำกัดที่จะ เดินทางแน่นอนและสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นคือการเดินทางเพื่อไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
ครับ
หรืออาจจะเป็นรักษาที่ว่าเราก็จะเห็น บางที่นะครับที่มีครัวเรือนสูงวัยที่มีผู้ป่วยติดเตียง แล้วเป็นครัวเรือนที่อยู่ตามลำพังด้วย ตรงนี้มันควรจะมีนโยบายบางอย่างที่ตอบสนองกับโจทย์ปัญหาเหล่านี้มากขึ้นนะครับ
อืม
และส่วนสุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าการออมเนี่ย มันน่าจะเป็นความท้าทายใหญ่เลยของประเทศไทยเพราะว่าถ้าเรา ยังมีการออมของครัวเรือนที่ค่อนข้างช้านะครับคืองานอีกงานที่ผมเคยทำเนี่ย
ครับ
เราก็จะพบว่าการออมของครัวเรือนสูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออมเนี่ยได้ค่อนข้างช้ามากคือเริ่มจะออมได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบช่วงอายุประมาณ 45-47 ปีละ
อืม
คำถามตามมาคือ เขาไม่สามารถจะออมเงินเนี่ยเพียงพอได้แน่นอนนะครับ
อืม
ตรงนี้มันน่าจะมี incentive บางอย่างที่ทำให้เกิดการออมเนี่ยมากขึ้น นะครับแล้วก็บางคนจะแบ่งด้วยว่าออมเพื่อ
อืม
การใช้ชีวิตยามเกษียณกับการออมเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะครับตรงนี้มันบางคนต้องดีไซน์ให้ดีมากขึ้นนะครับ
อืม
คือเราต้องมองปัญหา ของคนสูงวัยเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันนั่นเอง
โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ได้รับความรู้กันไปมากมายนะครับ ยังไงเสียก็ต้องขอบคุณอาจารย์อลงกรณ์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับอาจารย์อลงกรณ์ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับยังไง ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามเศรษฐสาร on Podcast ของพวกเราในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม